จีนกับไทยเนี่ยเขาจะทำนายเหมือนกันไหมในวันเดือนปีเกิดเดียวกัน
วิธีการไม่เหมือนกัน
คิดคำนวณดวงไม่เหมือนกันถูกไหม
แต่คำตอบออกมาทิศทางเดียวกัน
ทิศทางเดียวกัน
ใช่คือผมจะมีคำพูดหนึ่งว่าเหมือนเวลาเรียนรู้ความรู้พวกนี้นะครับจะเหมือนเราเดินขึ้นเขาเราขึ้นภูเขาเนี่ยเราขึ้นได้หลายวิรูปแบบ
ครับ ครับ
เดินขึ้นก็ได้
ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นก็ได้
ครับ
ขับรถยนต์ขึ้นก็ได้
ถูก
แต่เมื่อเราถึงยอดเขาแล้วเนี่ย
ครับ
มองลงมาเนี่ยเราเห็นวิวเดียวกัน
อืมอันนี้มันบอกเราว่ามันเป็น
ไม่ว่าเราจะเรียนศาสตร์อะไรก็ตามคำทำนายหรือว่าความหมายต่างๆมันต้องสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน
อืม ครับ อื
เราถึงรู้ได้ว่าสิ่งที่เราเรียนน่ะถูกต้อง
ม จารย์ครับ
ครับ
เข้าประเด็นเลยดีกว่า
ครับ
นะครับบุคคลท่านนี้บาร์โค้ดชีวิตเขาเป็นยังไงฮะฮุนเซน
อ่า
ครับ
เอ่อฮุนเซนเนี่ยไปดูแล้วเนี่ยเขามีการเปลี่ยนวันเกิดด้วยนะครับ
ครับ อุ๊ยเปลี่ยนวันเกิดเลยเหรออาจารย์เปลี่ยนได้เหรอวันเกิด
ใช่เปลี่ยนวันเกิดเลย ก็ด้วยความที่เขามีอำนาจนะเขาก็เลยเปลี่ยน
อืม เปลี่ยนในที่นี้เนี่ยแน่นอนพี่หนุ่มว่าก็มีเรื่องเดียวที่จะเปลี่ยนวันเกิดตัวเองคือเป็นเรื่องดวง
ครับ ถูกต้องครับ
ถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ
คนเราจะเปลี่ยนวันเกิดทำไม
ใช่เพราะผมไปค้นดูเนี่ยจากข้อมูลที่มีเนี่ยวันเกิดเดิมเขาเนี่ยคือวันนี้ครับสี่เมษายนหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง
เออ ครับ ครับ
อ่าดาวส่วนใหญ่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดี
โอ
นะครับอ่าดาว้เดิมเขานะครับอ่ามันมีดาวดีอยู่มีสามมีห้ามีแปดเป็นเกษตรมีหกเป็นประอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งหกเนี่ยมันคือเรื่องการเงิน
ครับ
แล้วจะสังเกตว่าถ้ารู้ประวัติเขานะสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่มีฐานะ
ถูกต้อง
อ่าถูกไหม
ฮะ
ก็ลำบากกระเสือกกระสนเลยแหละ
พื้นดวงเป็นอย่างนั้น
พื้นดวงเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็พื้นดวงมีดาวร้ายสำคัญสำคัญด้วยอย่างเช่นเจ็ดเล็งกับห้าอย่างเงี้ยเจ็ดเล็งกับหนึ่งอย่างเงี้ยก็มีข้อเสียหายอยู่นะเสียหายในเรื่องการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่คนสำคัญสำคัญการได้รับการสนับสนุนอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะก็มีปัญหานะครับ
อืม ครับ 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 ไม่ดี
ไม่ดีเปลี่ยนใหม่เป็นอันนี้ครับ
ฮะอันนี้คือที่เปลี่ยนมาใหม่แล้ว
แล้วเพิ่งเปลี่ยนด้วยนะเพิ่งเปลี่ยนปีสองพันยี่สิบสองเอง
ก็สามสี่ปีเอง
ใช่เปลี่ยนหมายถึงแก้ทุกอย่างในใน
สูจิบัติ
สารระบบทุกอย่างในประเทศเลยนะของเขาเลยนะเป็นห้าสิงหาหนึ่งเก้าห้าสอง
ทำได้ เปลี่ยนมาเด็กลงปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีหนึ่งอ่าเด็กลงปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเอาเอาล่ะแล้วดวงใหม่นี่ดียังไงฮะอาจารย์
ก็มีเลขหนึ่งเลขแปดเป็นมหาจักรห้าหกเป็นราชาโชคนะสองสามเป็นประ
ครับ ครับ ครับ
จุดที่ดีขึ้นเนี่ยก็คือเลขหนึ่งเขาได้มหาจักรหนึ่งแปลว่าความโดดเด่นยิ่งใหญ่อ่ะพูดตรงๆระหว่างฮุนเซนกับกษัตริย์ของกัมพูชา
ครับ ครับ ในข่าวที่เราเห็นเนี่ยต้องไหว้เลยนะ
ใช่ไหมครับนั่นแหละเนี่ยก็เด่นกว่าไง
ใช่ไหมฮะ เด่นกว่า
ตัวเองก็จะได้ยิ่งใหญ่กว่า
ย้ายมานี่
ย้ายมานี่ใช่
โอ้อย่างนี้อาจารย์
ครับ
แสดงว่าก็ต้องมีซินแสแนะนำเขา
ก็ผมเชื่อว่าคนระดับนี้คงต้องมีที่ปรึกษาอยู่แล้วครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม นี่นี่เปลี่ยนมาดีเลยนะ
จากห้าเจ็ดเดิมเนี่ยห้าเจ็ดแปลว่าขัดแย้งกับผู้ใหญ่ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นห้าสาม
ฮะ ฮะ ฮะ
ห้าสามคือได้อภิสิทธิ์พิเศษคนละเรื่องหนังคนละม้วนอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม เหมือนคนละคนเลยอะใช่ไหมฮะ
ใช่นะ ให้ดาวอยู่รวมกันอย่างเงี้ยหนึ่ง สี่ หกรวมกันอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่ามีเสน่ห์มีความเฉลียวฉลาดมีความปราดเปรื่อง
ครับ
เล็งกันมามาเล็งที่สอง แปดอีกอย่างเงี้ยก็เป็นดาวเล็งที่มีคู่มิตรอีกได้สอง
ครับ
สี่ได้สอง หกอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับแต่อันนึงที่เสียคือเขาก็จะมีเรื่องนี้แหละสี่ แปดมันแปลว่าขัดแย้งคดีความแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหก แปด หก แปดมันคือเรื่องการพนันเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาความโลภ
เหรอโอ้เอ้าแล้วทำไมถ้าเขาแบบจะจัดให้ตัวเองดีไม่เอาแบบดีเลิศไปเลยอาจารย์เพราะไหนๆเลือกเลือกวันเดือนปีเกิดได้จะเกิดวันไหนก็ได้แล้วเนี่ย
ใช่ มันดี อ่ะอันนี้เป็นคำถามที่ดีเลยพี่หนุ่ม พี่หนุ่มคิดว่ามีดีเลิศ ดีเลิศเนี่ยไม่มีอยู่จริง
ดีเลิศไม่มีอยู่จริงเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าดาวอ่ะมันไม่มีทางที่เราจะไปจัดวางเรียงแล้วให้มันดีหมดทุกอย่างทุกดวงมันเป็นไปไม่ได้
อ๋อเป็นไปไม่ได้เหรอ
มันไม่มีวันไหนเป็นอย่างนั้นอ่ะพูดตามหลักพุทธศาสนา
ครับ
ถ้าเราจะเกิดมาแล้วดีเลิศแบบนั้นเราต้องไม่เกิดก็คือคุณต้องเป็นอรหันต์คุณก็ไม่เกิดแล้วไง
นิพพาน เออ
เพราะไม่ว่าคุณจะเกิดมายังไงวันไหนก็ตามมันจะต้องมีข้อเสียเสมอ
อ๋อเหรอผมเข้าใจว่าสมมติว่าผมเลือกวันเดือนปีเกิดได้อะจาเน
ครับ
คือถ้าเปลี่ยนสูจิบัตรอะไรอย่างนี้ได้นะ
ครับ
เอามันให้แบบสุดอะ
จังหนับเลย
จังหนับเลยไปช่องไหนอะเอา
อืม เลือกมาทุกช่องเลย
ช่องไหนอะเออเอาแบบเลขตรงไหนดีสุดครับ
จิ้มเลย
ใส่เลยใส่เลยแล้วไปดูวันอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่มีครับไม่มีอยู่จริง
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้เข้าใจเนาะ
เข้าใจแล้ว เพราะนั้นนะฮุนเซนก็ถึงเอาละเอาดีประมาณนี้
ใช่
ก็คือความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่
อ่า
ได้อภิสิทธิ์พิเศษนะครับแล้วก็ได้ความมีอำนาจเหนือเหนือ
ครับ ครับ ก็เรียกว่าความมีอำนาจที่สุดในประเทศ
ใช่
เหนือทุกสถาบัน
แล้วอันหนึ่งที่เขาต้องการผมเชื่อว่าเขาต้องการตรงนี้พอแปดอยู่ตำแหน่งนี้มันได้ตำแหน่งที่พิเศษมากๆคือศัตรูแพ้ภัยไปเอง
แปดอยู่ตำแหน่งนี้
แปดอยู่ในช่องมังกร
โอ้ศัตรูแพ้ภัยไปเอง
ใช่ชัดไหม
ชัดเลย ถ้าคิดกันลึกๆนี่นะ
เขาต้องทำอะไรมากไหม
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเลยนะคือหมายว่าก็แพ้ภัยไปเองจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
แล้วหลังจากนี้แหละครับ ดวงเขาจะมีเพราะตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวว่ามีกลุ่มประชาชนในประเทศ
ครับ
ที่อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับแนวคิดของเขาก็มีการที่จะ
ครับ ครับ
พยายามจะโค่นล้มอำนาจหรือแม้แต่ฝั่งตรงข้ามที่พยายามจะโค่นล้มอำนาจเขาอันนี้อาจารย์เอเขามีดวงอะไรฮะว่าเขาจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตไปได้ไหม
ครับ อืม คือดวงเราดีหรือไม่ดียังไงก็ตามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะมีปัจจัยมาส่งผลอ่ะคือดาวโคจร
ครับ ครับ ครับ
ดาวโคจรก็คือดาวที่อยู่ด้านนอกครับพี่หนุ่ม
ครับ
ดาวจรเนี่ยเวลามันเข้ามาในตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ย
ครับ
มันก็จะส่งผลของฮุนเซนก็เหมือนกัน
ครับ
จากที่มีข่าวมีอะไรก็ตามก็ตามเนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยเดี๋ยวพอเลขศูนย์เนี่ยเลขศูนย์มันเดินเนี่ยมันเดินทวนเข็มนะครับ
ครับ ครับ
มันเดินเข้ามาอยู่ช่องนี้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะกระทบกับศูนย์ศูนย์
ครับ
นะครับซึ่งศูนย์เนี่ยมันคือดาวมนุษย์อยู่ อ่าฟังชื่อก็ไม่น่าจะดีอยู่แล้วรุนแรง
อืม รุนแรงแล้ว มฤตยูแล้ว
ใช่เดี๋ยวพอมันย้ายมาตรงเนี้ยก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงพลิกผันได้
ฮะ เอาละท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะจะให้กำลังใจก็เอ๊ะ <laughs> แหม
อ่าแล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชม
จะดีหรือไม่ก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับอันนี้เอาเอาบาร์โค้ดชีวิตของ
ครับ ครับผม
หลากหลายคนมาให้ดูกัน
ใช่ครับ
นะครับว่าเรื่องราวของบาร์โค้ดชีวิตอันนี้ก็คือตามโหราศาสตร์นะท่านผู้ชมตามตำราโหราศาสตร์
ใช่ครับ ใช่ครับพี่หนุ่ม
ซึ่ง ระบบที่บาร์โค้ดชีวิตได้วางเอาไว้
ใช่
จะไม่มีการ bias ไม่มีการแบบว่าเอ้ยเพราะว่าเรามีปัญหากับกัมพูชาอยู่แล้วก็มาวางเลขอะไรไม่ใช่นะ
ไม่ครับเราเอาข้อมูลของเขาเองมาดูใช่ครับ
อันนี้ก็คือตามระบบเลย อืม ตามข้อมูลตามระบบก็ออกมาแบบนี้หรือจะเป็นเรื่องของดวงของระดับประเทศเลยอะ
ดูได้ครับ
ดูได้ไหมฮะ
ดูได้ครับ
วันนี้เนี่ยเรามีความขัดแย้งอยู่คือไทยกับกัมพูชา
ครับ
วันนี้เนี่ยสมมุติเราเอาดวงประเทศสองประเทศมาดูเนี่ย
ครับ
บาร์โค้ดชีวิตจะออกมาเลยไหมฮะ
ออกมาครับ
ว่าเป็นยังไง
ครับแต่สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนก็คือว่าแล้วเราจะไปรู้ได้ไงว่าบาร์โค้ดประเทศไหนเป็นยังไง
ครับ อ่านั่นสินั่นสิ
ใช่ไหมครับอ่าอย่างบาร์โค้ดประเทศไทยเนี่ยเราจะใช้วันที่ตั้งเสาหลักเมือง
ครับ ครับ
ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
ครับ
เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีก็คือ
อันนี้ชัดนะ
ตอนรอหนึ่งตั้งเสาหลักเมืองอันนี้ก็จะชัดเจนนะครับแต่ของเอ่อประเทศกัมพูชา
ครับ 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 ครับ
เราก็จะใช้วันที่เขาได้รับอิสรภาพ
ครับ
จากฝรั่งเศสมาเป็นตัวตั้ง
ครับ
ก็เหมือนกับเขาเกิดวันนั้น
ครับ
ประเทศก็เหมือนคน
ครับ
นะครับก็วันเกิดมาพอมาตั้งปุ๊บเราก็จะได้ตัวเลขบาร์โค้ดของเขามา
ครับ อ่าไหนขออนุญาตฮะขออนุญาตนะครับนี่นี่คือบาร์โค้ด
ใช่
นะของ ไทยแลนด์
ไทย กัมพูชา
กัมพูชา
เนี่ยเวลาเราเห็นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
นักพยากรณ์หรือคนที่เรียนมาเนี่ยก็จะดูได้ว่า
ครับ ครับ
ดาวเด่นๆของดวงทั้งสองประเทศนี้มีดาวอะไร
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยครับอย่างเช่นของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เรามีดาวหนึ่งอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้คือช่องเมษก็คือเป็นตำแหน่งอุดและเลขหนึ่งเนี่ยหมายถึงดาวอาทิตย์ซึ่งหมายถึงผู้นำผู้นำประเทศเนี่ยก็หมายถึงพระมหากษัตริย์
อุด ครับ
ก็คือผู้นำหมายถึงผู้นำสูงสุดอ่านะครับบางคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่นายกเหรออะไรเงี้ยนายกคือผู้บริหารประเทศ
ประมุข ครับ อืม ครับ
อ่าแต่ผู้นำสูงสุดเนี่ยคือพระมหากษัตริย์
ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
แล้วสิ่งนี้บอกอะไรเราครับว่าหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงเมษตรงนี้
อ่าหมายเลขหนึ่งอยู่ไม่อย่างเงี้ยมันมีตำแหน่งพิเศษเราเรียกว่าอุดหรือมหาอุดแปลว่ายิ่งใหญ่
ครับ ครับ โอ้
มั่นคง
เหรอ
ใช่ซึ่งประเทศเราก็ปกครองด้วยระบอบพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคน
โอ้ ครับ
เห็นไหมครับแบบนี้
โอ้ก็ตรงนะชัดเจน
อ่า แล้วก็อันที่สองคือตำแหน่งเนี้ยเลขสองเนี่ยอยู่ตำแหน่งเนี้ยครับ
ครับ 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 ครับ
ในช่องกรกฎเนี่ยอันเนี้ยเลขสองในดวงเมืองเราอ่ะได้ตำแหน่งเกษตรบางคนก็จะเรียกว่าเกษตรบดีอ่ะแล้วแต่คนจะเรียกอ่ะเรียกสั้นๆว่าเกษตรเกษตรแปลว่ามั่นคงถาวรกำเก่า
ครับ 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 ครับ
นะในที่นี้เลขสองเนี่ยคือดาวจันทร์ดาวจันทร์เนี่ยมันคือเรื่องของการบริการดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าประเทศไทยเนี่ยเราเด่นเรื่องการให้บริการ
ท่องเที่ยวเออ
ธุรกิจ service ธุรกิจบริการธุรกิจอาหารการกิน
ครับ
สองหมายถึงอาหารด้วย
ครับ
อาหารไทยอร่อยที่สุดในโลกแล้ว
โอ้ย
อันนี้จะบอกว่าลำเอียงก็ได้นะแต่ว่า
โอ้ยเออเรื่องนี้เรื่องจริง
ครับนะครับ
เนี่ยดูดิ
เลขสอง
นี่บาร์โค้ด
ของประเทศไทย
ของของประเทศไทยก็จะออกมาเป็นแบบนี้อ่ะแล้วมีอะไรอีกอาจารย์
เป็นแบบนี้ใช่ครับ อันต่อไปก็คือเลขสามอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับครับ
เลขสามเราเนี่ยเป็นตำแหน่งราชาโชคก็หมายถึงเรามีกองกำลังหรือว่าทหารที่เข้มแข็ง
อืม โอ้
ใช่ครับมีฐานที่เข้มแข็งแล้วสามอยู่คู่กับเก้าแบบนี้สามเก้าแปลว่ารบกับใครก็ชนะ
ครับ โอ้โห
อ่าสามเก้ามันคือดาวชัยชนะ
นี่
ครับ
น่าเข้าทางเลย
ครับ
นะฮะ
อ่ะตำแหน่งต่อไปนะครับ
ครับ
ก็คือเลขห้า
ครับ
เลขห้าอยู่ช่องนี้ก็คือได้ตำแหน่งเกษตรเหมือนสอง
ครับ
เพราะฉะนั้นห้าเนี่ยหมายถึงครูบาอาจารย์ห้าคือดาวพฤหัส
อืม
อ่าครูบาอาจารย์เราก็จะเห็นเห็นว่าประเทศไทยเรามีพระเกจิดังๆเยอะ
อื
ใช่ไหมครับ
มก็จริง
อ่ามีคนเก่งๆคือเรามีคนเก่งๆเยอะนะแต่คนเก่งๆของเราเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าไม่โดดเด่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะสังเกตว่าเลขห้าเนี่ยมันเล็งกับเลขศูนย์ตรงนี้ครับ
ครับ ครับ
ห้าศูนย์เนี่ยแปลว่าเก่งเรื่องยาก
เก่ง
เก่งเรื่องยากๆอ่า
เรื่องยาก เก่งในเรื่องยาก
ใช่เพราะฉะนั้นพี่หนุ่มจะสังเกตว่าคนไทยมักจะมีเรื่องของความสามารถโดดเด่นในเรื่องบางอย่างที่คนอื่นทำไม่ได้ชาติอื่นทำไม่ได้
ๆครับ อืมจริง
อย่างเงี้ยแต่บางครั้งมันไม่เด่นแบบเฉิดฉาย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็คือจุดสำคัญสำคัญที่เราดูได้ว่าในดวงเมืองเนี่ยภาพรวมของคนในประเทศนี้หรือประเทศนี้เด่นเรื่องอะไร
ครับ ครับ เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรใช่
อ่ะเรามาดูที่กัมพูชาบ้าง
อ่ะ
นะครับ
เรามาดูกัมพูชากัมพูชาเนี่ยจะสังเกตว่าเลขหนึ่งเขาอะอยู่ตรงกันข้ามกับเลขหนึ่งเราโดยชัดเจนเลยเห็นไหมครับ
ครับ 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 ตรงข้ามเลยอ่ะใช่อยู่ล่างเลยอ่ะ
นะครับ ตรงข้ามเลยใช่ตรงข้ามเลยซึ่ง
เอ่อหมายความว่าไงฮะ
ตรงข้ามเนี่ยเป็นตำแหน่งนิดในทางตำราเรียกว่านิดนิดแปลว่าเล็กต่ำต้อยด้อยค่าอ่าถ้าเราเห็นระบบกษัตริย์ของเขาไม่แข็งแรงใช่ไหมครับจากประวัติที่ผ่านมาเห็นไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
มีการแย่งชิงกัน
อืม
มีความไม่มั่นคงกันมีการแบบต้องลี้ภัยไปอย่างต่างประเทศอะไรต่างๆเห็นไหมครับ
ครับ ครับ ครับครับอืม
มันจะสะท้อนอย่างเงี้ย
ก็จริง
อันดับแรกตำแหน่งต่อไปก็คือเลขสองเขา
ครับ
นะครับเลขสองเขาก็เป็นนิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่อง service อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ไม่ได้โดดเด่นอืมไม่ได้โดด
โดดเด่นใช่ไม่ได้โดดเด่นแล้วก็ไม่ดีด้วยอ่านิดคืออย่างที่ผมบอกคือเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าต่ำต้อยด้อยค่าอย่างเงี้ยนะครับเป็นแบบนั้นนะอันที่ดีของเขาบ้างดีกว่าอ่าเราลองพูดของดีบ้างของที่เขาก็คือเลขเจ็ด
อืม ครับ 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 ครับ
นะเจ็ดคือเขาได้ตำแหน่งอุด
ครับ
เหมือนที่บอกไปอุดแปลว่ายิ่งใหญ่แต่เจ็ดเนี่ยมันเป็นเลขของความอดทนความอึดพอได้ตำแหน่งนี้แปลว่าคนกัมพูชาหรือคนเขมรเนี่ยมีความอึดมากกว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ใช้แรงงาน
ครับ อืม อดทน อึด
อึดถึกทน
อึดถึกทน แล้วมีอะไรอีกไหมฮะอาจารย์ที่น่าสนใจ
อันนึง อันนึงที่เห็นชัดๆคือเลขแปดเขาแปดในตำแหน่งมังกรเนี่ยมันได้ตำแหน่งพิเศษ
ครับ เล็ก ครับ
คือตำแหน่งมหาจักรมหาจักรชื่อมหาจักรแปลว่าต้องเหน็ดเหนื่อยต้องลงมือทำแล้วจะได้มาใช่ไหมครับแต่เลขแปดมันคือราหู
เอาเหมือนจะดี ครับ ครับ ครับ
ราหูมันคือเรื่องลับๆเรื่องปิดบัง เรื่องซ่อนเร้นเรื่องเสียหาย
สแกมเมอร์สิ
มันมีอันหนึ่งที่มันสอดคล้องกัน
ครับ
ด้วยความที่อย่างที่บอกพอผมเรียนมาครอบคลุมในทุกๆด้านเนี่ย
ครับ ครับ
พอเอาบาร์โค้ดเนี่ยไปเปรียบเทียบกับชัยภูมิประเทศ
ครับ
ชัยภูมิประเทศเขาอะมีความเป็นหยินเยอะ
ครับ
จริงๆมีความเป็นหยินเนี่ยทำอะไรก็ไม่ค่อยขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ทำขึ้นคือเรื่องผิดกฎหมาย
ครับ อาจารย์ มันใช่เลยนี่เราเราก็ทำนายตาม
ตาม
หลักการโหราศาสตร์นะ
ครับตามวิชาการนะตามความรู้ใช่ครับ
อันนี้เราเราทำนายตามหลักการโหราศาสตร์นะ ตามความรู้แต่ว่ามันมันเหมือนไปสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะนะเราก็ไม่ได้ว่าแต่ว่าก็แน่นอนว่าเป็นข่าวที่ทั่วโลกเขาก็ได้รับรู้กันแบบนี้
ใช่ครับ
ว่าที่นี่ก็จะมีเรื่องของบอลมั่งมีเรื่องของสแกมเมอร์นู่นนี่นั่นที่เขาพยายามทั่วโลกพยายามที่จะทำให้หมดไปอยู่นะครับเพราะมันสร้างปัญหาให้กับคนทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขมันก็ชัดเลยว่าแปดเป็นราหู
ใช่ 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 ใช่ครับ ใช่แล้วอยู่ตำแหน่งนี้แต่ไม่ได้บอกว่าราหูไม่ดีนะครับ
อืม ครับ
ในทุกๆดาวมีทั้งข้อดีข้อเสีย
ครับ
ในเชิงวิชาการนะมันอยู่ที่ว่าดาวดวงนั้นนะไปอยู่ในตำแหน่งไหนก็จะส่งผลดังอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราดูจากดวงเมืองเราเรียกว่าพื้นดวงพื้นดวงมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
อยู่ตำแหน่งไหน อืม ครับ
อย่างชัยภูมิอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนยาก
เปลี่ยนยากนอกจากมันจะมีเหตุการณ์สำคัญการแผ่นดินไหวหรืออะไรที่ทำให้พื้นโลกอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปชัยภูมิก็จะเป็นอีกแบบนึง
อืม ครับ ครับ
อย่างประเทศไทยเราอย่างเงี้ยอุดมสมบูรณ์
ครับ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเพราะว่าชัยภูมิประเทศไทยเนี่ยเป็นชัยภูมิเรียกว่าในทางฮวงจุ้ยเรียกว่าเป็นชัยภูมิในอุดมคติก็ได้นะเพราะเป็นชัยภูมิที่ดีมาก
ครับ ครับ อืม ครับ
อ่าประเทศไทยเนี่ยมันจะมีสันเขาอะตั้งแต่เทือกเขาหิมาลัยมาแล้วก็ลงมาจีนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันก็จะแตกออกเป็นสองข้าง
ครับ
ข้างซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นพม่าที่เป็นเขาสูงอะไรอย่างเงี้ยอ่าเทือกเขาตะนาวศรีอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างขวามันก็จะเป็นเทือกเขาที่โอบล้อม
ตะนาวสี ฮะ ครับ ครับ
ไทยเนี่ยเป็นแผ่นดินที่เป็นพื้นที่ราบพื้นที่ราบแบบนี้ในทางฮวงจุ้ยอ่ะมันคือลานรับพลัง
อืม
เหมือนที่พี่หนุ่มต้องเคยได้ยินแหละว่าข้างหลังเป็นเขาข้างหน้าเป็นน้ำ
ใช่
อ่าถ้าไม่ใช่น้ำก็คือผืนราบ
ครับ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยเป็นแบบนี้เลย
พอพอสังเกตนะพพี่หนุ่มก็ไม่เคยสังเกตภูมิศาสตร์ของประเทศไทยในลักษณะนี้แต่รู้แหละว่าเป็นยังไงแต่พอเราคิดถึงเออจริงเพราะว่าอย่างบางทีเราทำเรื่องราวของฮวงจุ้ยต่างๆเนี่ยเราไปเห็นที่ที่เขาบอกเอ้ยตรงนี้เป็นที่ที่ฮวงจุ้ยดีมากเลยก็จะเป็นภูเขาโอบล้อม
ในเชิงภูมิศาสตร์ ใช่ ครับ ใช่ ครับ ครับ แล้วก็เป็นลานกว้าง
แล้วตรงกลางราบแล้วก็ต้องมีมีน้ำนะเหมือนจะต้องมีแม่น้ำมีลำน้ำธรรมชาติผ่าน
ใช่ อ่า ครับ
ซึ่งประเทศไทยมีอยู่แล้วแม่น้ำเต็มเลยในประเทศแต่ว่าตรงขอบก็จะเป็นภูเขาจริงๆแหละเป็นเส้นแบ่ง
ครับ ใช่ ถูกต้องครับมันก็จะเป็นแนวแบบนี้แล้วมันก็จะเป็นลานกว้าง
เนอะเพราะนั้นมันเออเออ ครับ
นะครับจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราพูดไปถึงประวัติศาสตร์ เมืองทุกเมืองในโลกนี้ที่มีความเจริญเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องมีแม่น้ำผ่านอ่าและมันก็ต้องมีพื้นที่ราบ
ครับ
มันถึงจะมีความเจริญเกิดขึ้นได้
อืม
อีกจุดหนึ่งที่มันคล้ายๆกับประเทศไทยแต่เล็กกว่า
ครับ
ก็คือเวียดนามเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเวียดนามก็จะมีแนวสันเขาแล้วก็ลงมาแล้วมันเป็นพื้นที่ราบโอบเขาเหมือนกัน
ครับ
อ่าพี่จะเห็นว่าเนี่ยอย่างความเจริญหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มเริ่ม
ดีขึ้น
คัดเทียมเข้ามาละอย่างเงี้ยใช่ในเชิงภูมิภูมิศาสตร์นะครับ
เนอะ อืม นะครับ
ซึ่งทางกัมพูชาเนี่ยของเขาเนี่ยถ้าเราดูชัยภูมิเอาตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ย
ครับ
เขาเนี่ยจะถูกภูเขาแนวเขาเนี่ยกั้นอยู่ทำให้ตรงเนี้ยมันกลายเป็นความความเป็นหยินเนี่ยคือมันไม่สว่าง
อืม
อย่างของเรามันเป็นเป็นลานกว้างโล่งเนี่ยเหมือนกับรับแสงรับพลังงานเนี่ยของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นหยินมันคือทำอะไรก็ไม่ค่อยขึ้น
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่ทำขึ้นคือต้องเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
เรื่องลับๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืมอืมอืม
เรื่องลับๆเรื่องที่เปิดเผยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เนี่ยมันก็
แล้วจะแก้ไงอาจารย์เพราะถ้าพูดถึงว่าเป็นฮวงจุ้ยเอาเป็นที่ดินแล้วกัน
ครับ
ที่ดินของของคนธรรมดาเนี่ยไม่ใช่ประเทศนะสมมติว่าพลังหยินเยอะมากเลย
ครับ ครับ
มันจะต้องมีวิธีปรับแก้ไงไหมฮะ
มีวิธีครับวิธีคือทำให้แสงมันส่องถึงได้
อ๋อ
หรือว่าทำให้มันมีความราบเรียบเปิดโล่งขึ้น
โล่ง อืมถ้าเป็นที่ดินนะนะแต่พอนี้เป็นระดับประเทศก็อาจจะแบบโอ้ไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ ครับ มันก็จะเป็นจะต้องเป็นระเบิดภูเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
อืม
นะครับจริงๆไอ้ตรงจุดที่มันเป็นแนวข้อพิพาทไอ้เขาตรงนั้นน่ะพี่หนุ่มมันเป็นตัวกั้นให้เขาอะไม่ได้รับพลัง
ครับ ครับ อื
คือถ้าตรงนี้มันหายไปนะพลังมันจะไปถึงตรงส่วนของเขาเพราะตรงนี้มันก็เป็นที่ราบด้วยเหมือนกัน
ม ด้วย ครับถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ